ตึงตึงตึ
ตึง
ง
ตึงตึงเปิดตัวอย่างอลังการ
อะไรคะ
เครื่องปิ้งขนมปัง
อันนี้เตากิ๊งอันใหม่เหรอะฮะ
ใช่
ของแม่แอนเหรอ
โอ้ยเรียกซะลดความหรูหรา
อ้าวเขาเรียกเตากิ๊งเปล่า
เตาอบ
เตาอบอ๋อเตาอบขนาดเล็ก
นี่เขาเป็นเตาอบแบบมีไอน้ำด้วยค่ะของนี่นะคะ
อ๋อของมี่ อันนี้สั่งตรงมาจากประเทศจีน
จีนไม่แต่จริงๆก็คือ
ทุกสิ่งนี่นะฮะอ่านไม่ออกเลยอ่ะนี่
แม้แต่ภาษานี่ก็เป็นภาษาจีนไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วคือเราก็ทำงานกับเครื่องแบบนี้ไม่ได้
ตรงนี้ก็เป็นภาษาจีนนะฮะ นี่ อ่านไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
นะคะแต่ว่าไม่ยากเพราะว่าถ้าเรามีแอปพลิเคชันของมี่เราก็สามารถแบบว่าใช้งานทุกสิ่งอย่างในการใช้ของของเขา
เปิดได้เลยเปิดได้อ่ะ เดี๋ยวดูกายภาพก่อนนะฮะอันนี้เขาบอกว่า12 ลิตรนะฮะ นี่อันนี้ก็จะมีเตาเกี่ยวอันนี้จะโดนไม่ได้แล้วเมื่อกี้มี
ใช่ความ
อบฆ่าเชื้อไปรอบนึง
กำลังไฟ 1,300 วัตต์นะคะ
นะครับสามารถเปิดฝาได้เอามาลองเปิดฝาใส่น้ำได้
นะคะเปิดฝาตรงนี้เขาเขียนไว้ว่า 5 ml ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าก็คือเราตวงให้เต็มแล้วก็เทใส่นะคะ
อ๋อโอเคเห็น อ๋อก็จะมีน้ำอยู่ในนี้
คุณสมบัติเตาตัวนี้ก็คือมันจะทำให้แบบกรอบนอกนุ่มในเพราะว่าเขามีไอน้ำด้วย
อ๋อ ส่วนตรงนี้ไม่รู้หมุนว่าอะไรอ่ะไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าคู่มือที่ให้มาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้ดูคู่มือ
คู่มือก็เป็นภาษาจีน
คู่มือก็เป็นภาษาจีนล้วนๆคือถ้าอยากจะเข้าใจสงสัยจะต้อง
ไปเรียนภาษาจีน
ไปเรียนภาษาจีนหรือว่าให้ Google App อีกทีหนึ่งนะ
ว้าย ไม่ใช่ นะคะ
อ่ะก็ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะอบแล้วละกัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งตัวนี้มันเข้าไปก่อนนะขนมปังเข้ามาก่อนอันนี้เป็นครัวซองนะฮะ
ครัวซองร้านอามาทิสซิโม
ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปรีวิวนะ
ว้าย มันชนเพดานเนี่ยป๊าป๊า
มันสูงไปเหรอไม่เป็นไรหรอกอัดเข้าไปโอเคตอนนี้ครัวซองเข้าไปแล้วนะฮะนี้วิธีการสั่งงานเนี่ยปกติน่าจะสั่งตรงนี้ได้แต่เราไม่เข้าใจอ่ะ
ใช่ โอเค ใช
ก็เลยใช้เป็นวิธีของในส่วนของแอปเนาะซึ่งต้องไปโหลดในส่วนของ
่ ใช่ค่ะ นะคะเป็นมี่โฮมนะคะเปิดมาเขาก็จะเป็น connect นู่นนั่นนี่นะคะ
มี่โฮมมาก่อน ไม่ ก็ต้องไป sync กันในที่นี้ก็จะไม่
ไม่พูดรายละเอียดแล้วกัน
เล่ากันคือมันง่ายมากเอางี้ไม่ยากอ่ะแล้วอันนี้เป็นมี add มาแล้วค่ะ
นะคะเราก็จิ้มว่าเราจะเปิดใช้งานไอตัวเครื่องปิ้งมันก็จะมีระบบที่เป็น
มันก็จะมีโหมดมาตรฐาน
default ของเขาก็คือจะเป็นอบขนมปังปิ้งทอดไข่ไก่ปีกไก่ย่างทำกุ้งย่างนะแล้วก็แบบหรือจะทำเป็น
อุ้ยไก่ย่างก็ได้ หรือว่าจะปรับอาจจะ
custom ของเราซึ่งอันนี้เราตั้งเมนูครัวซองของเขาอันนี้มันเขียนได้ไม่จบนะคะซึ่ง
อันนี้ก็ ครัวซอง ก็คืออันนี้
แม่แอนก็เซตค่าไว้
160 องศา
160 องศาแล้วก็ตั้งไว้5 นาที
สามารถปรับเองได้นะจริงๆแล้วจะ steam moisture ด้วยไหมเพิ่มไปโอเคสตาร์ทเลย
ด้วย steam ก็คือนึ่งน้ำใช่ไหม อ่ะเราก็กดสตาร์ทนี่
อุ้ย โหดูสิค่ะตอนนี้มัน
เริ่มถอยหลังจาก5 นาที
โอ้นี่โอ้โหขนมปังเลยดูน่ากินเลยค่ะมาม่าค่ะ
ยัง
ยังเหรอคะอ๋อ
ต้องรอแป๊บนึงเดี๋ยวไฟพอมันร้อนไฟมันก็จะแบบหลอดไฟทำงานละ
อ๋อโอเค
เห็นไหมมันเริ่มส้มแล้ว
อ๋อเริ่มส้มแล้วเหรอฮะไฟบนนะฮะนี่ไฟบนจะเห็นว่า มีเริ่มมีแสงละเหลือ4 นาที
ไฟล่างด้วยป๊าป๊า
ไฟล่างด้วย ซึ่ง
คือต้องบอกก่อน
เครื่องนี้ต้องบอกว่าซื้อมาไม่แพงด้วย ของมี่นี่ราคาถูกมาก
ราคา ในห้างเห็นอยู่ประมาณ 2,300 บาท แม่ช็อปออนไลน์อยู่ประมาณ 1,900 กว่าบาท รวมส่งก็ตีว่า 2,000 นิดๆ 2,080 บาท
นี่แต่ว่าข้อเสียมันคือเป็นความจีนมากเลยค่ะจีนจีน
ใช่ไม่รู้ซื้อในห้างก็เป็นภาษาจีนด้วยไหม
ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ว่ามันถูกกว่าใช้งานได้ก็โอเคป่ะนะถูกก็ตั้งหลายเปอร์เซ็นต์ไม่เปล่าวะแอน
คืออย่างหนึ่งที่ชอบก็คือรูปลักษณ์ดีไซน์ที่
ดูมินิมอลเลยนะ
คือถ้าวางไว้แบบมันสามารถเป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับบ้านได้ด้วย
นี่ เราสามารถวางปิดรางปลั๊กของเราอย่างนี้โอ้
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
ก็เลยดูโอ้ครัวเรา
แล้วมองไปทางขวาสิคะโลก
<laughs> เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าดูสิลุ้น
เฮ้ย หอม
หอมเหรอ
หอม
10 9
9 8 7 6 5 4 3
ยัง
1
2 Happy New Year เย้ <laughs> ไม่ใช่
มีเสียงเตือน
อ่ะ โอ้กิ๊กกิ๊กกิ๊กค่ะอ่ะตัวนี้มันต่อ Wi-Fi ไว้ด้วยนะเนี่ยอ่ะ
นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิด พร้อมยังคะ
ไม่ไหม อุ้ยหอม เฮ้ยดูดี
หอมมาก
ดูดีดูดี
หอมมาก
โอ้
ทำยังไงนี่โชว์โชว์โชว์
โอ้โห อันนี้เสร็จแล้ว นี่มันจะ auto sleep เองหรือเปล่ามามันไม่มีปุ่มปิดอ่ะ เอาละ เป็นไงหอมอ่ะกินเลยดีกว่าดูซิฝีมือการทำนี่ ต้องเรียนระดับกระดองเบอร์มานะฮะฮะเปล่าเอาเข้าตู้เอาเตา
ซื้อเตามา 2,000 กับซื้อครัวซองชิ้นละ100เท่าไหร่นะ120เอ้ย
กด2 ที โอเคเนี่ย20 ชิ้นนี่ได้เกินเตาเลย <laughs> อ่ะ
เฮ้ยมันน่ากินมากเลย
โอ้โหกรอบค่ะกรอบไหมอร่อยปะ
กรอบไม่เหมือนกับที่ร้านเขาทำให้อะ
ตัวแพนเหรอ
คาดว่าแบบความ
อันนี้ไม่พอดี
หลักการทำงานของเตามันไม่เหมือนกันชุ่มฉ่ำมาก
โอ้อ่ะก็ ย้อนกลับมาเตานี้นะฮะก็ลองไปหาซื้อกันดูได้เพราะว่ามันดูดีมากเลยแล้วก็ไม่แพงด้วย
คือทำอะไรไม่เป็นนะ ก็ซื้อมาตั้งไว้ที่บ้านให้มัน สวยดี
<laughs> ไม่ใช่ อ่ะวันนี้ลาไปก่อนดีกว่านะบ๊ายบายค่ะ Xiao Mi นะ
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตาม MadameAnn ได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง IG และก็ Facebook นะจ๊ะ